คุณผู้ชมครับในวันนี้นะครับจะมีอีกหนึ่งสิ่งครับที่จะเป็นโครงการดีๆทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยมีการพัฒนาในเรื่องของอาชีพกันด้วยนะครับทางด้านของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าครับเชิญชวนเด็กและก็เยาวชนนะครับร่วมการอบรมเพื่อพัฒนาอาชีพเราจะมาร่วมพูดคุยกับทางด้านของผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเก้าพิษณุโลกครับคุณกุลวดียาดีตอนนี้อยู่ในรายการกับเราแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอสอบถามหน่อยแล้วกันครับว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นหลักสูตรสำหรับเด็กเลยใช่ไหมฮะเป็นเด็กที่ไม่มีโอกาสที่เรียนต่อมันมีที่มาที่ไปอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ ก็โครงการนี้นะคะ เริ่มจาก เอ่อ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ
อ่า
ค่ะ
ท่านผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย ท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตเนี่ยนะคะ ท่านไปตรวจราชการแล้วท่านพบว่า น้องๆที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งอยู่พื้นที่ห่างไกลเนี่ยนะคะ
ค่ะ
พอจบมสาม ซึ่งเป็นภาคบังคับแล้วเนี่ย
ครับ
นะคะ ก็ไปติดตามผู้ปกครองทำงานโดยที่ เอ่อ น้องๆไม่มีทักษะไม่มีฝีมือก็เลยกลาย
อืม
อืม
เป็นแรงงานไร้ฝีมือค่า
อ๋อ
ค่าแรงที่ได้รับก็ไม่เป็นธรรมนะคะแล้วก็
ครับครับ
อืม
เอ่อ ท่านก็เลย เอ่อ นำเป็นเริ่มต้นที่เป็นแม่ แม่ฮ่องสอนโมเดลขึ้นมาก่อน จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดแรกที่ทำโครงการนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือน้องที่จบมสาม อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ จะเข้ามาฝึกอาชีพ
ค่ะ
อืม
อยู่กับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน หรือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
ครับ
นะคะ อยู่กับเรากินอยู่กับเรา สอง เดือนนะคะแล้วก็ไปฝึกงานในสถานประกอบกิจการอีกเดือนหนึ่ง
อ๋อ ครับครับ
นะคะน้องก็จะเข้าตลาดแรงงานแบบเป็นแรงงานที่มีทักษะ
อืม
นะคะ ทำให้ เอ่อ สามารถที่จะ เอ่อ เลี้ยงดูครอบครัวมีรายได้ที่จะดูแลตัวเองต่อไปค่ะ
ครับ ก็คือว่าคือก่อนหน้านี้น้องกลุ่มนี้เขาจบชั้นมสามแล้วก็ตัดสินใจที่ว่าจะประกอบอาชีพกับคุณพ่อคุณแม่กับที่บ้านอย่าง
อืม
ค่ะ
นั้นเถอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งในด้านต่างๆเนี่ยก็จะมีการเรียนรู้จากที่บ้านเป็นการต่อยอดแบบภูมิปัญญาอะไรต่างๆเนาะแต่ณปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรก็แล้วแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเราก็เลยเห็นจุดตรงนี้ว่าเอ้ยที่จริงอ่ะเราควรนำเขามาพัฒนาฝีมือด้วย
ค่ะ คือน้อง น้องบางส่วนก็เข้าไปสมัครงานกับ
ครับ
ค่ะ
นายจ้าง ก็ ก็จะไม่มีทักษะอะไรเลยนอกจากจบมสามมาเขาก็จะ
อ่า ครับครับ
อืม
<coughs> ได้ทำงานซึ่งเป็น เป็นงานซึ่งเป็นงานที่
ใช้แรงงานทั่วไปอย่างเช่น
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
ครับ
สมมุติว่าเช็คสต็อกสินค้า
ยังไม่มียังไม่มีทักษะอะไรสักอย่าง
อ่า
แบกหามทั่วๆ
เลยอย่างเงี้ย
ครับ
ไปนะคะ
ค่ะนั่นน่ะ
ทีนี้ เจ็ด หลักสูตรที่ทางด้านของพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าเนี่ยมีอยู่ในมือมีหลักสูตรอะไรบ้าง แล้วก็เน้นในเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ต้องบอกว่า เอ่อ กว่าเราจะได้หลักสูตร เจ็ด หลักสูตรมาเนี่ยนะคะ เราก็ต้องไปดูก่อนว่าที่พิษณุโลกเราตอนเนี้ย
ค่ะ
ตำแหน่งงานว่างที่นายจ้างต้องการเนี่ยเป็นตำแหน่งอะไรบ้าง
ครับ
นะคะ
ค่ะ
เอ่อ เราก็ได้มาใน ใน สี่ สาขาซึ่งเอ่อ
ครับ
นายจ้างต้องการที่อยากจะได้แรงงานตำแหน่งเนี้ย เราก็ เอ่อมา
เราไปสำรวจตลาดก่อน
คัดคัดค่ะเราไปขอข้อมูลมาจากจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกของเราเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาข้อมูลมานะคะแล้วก็มาพิจารณาได้สี่หลักสูตรก็คือได้ช่างเดินสายไฟฟ้าภายในอาคารนะคะ
ครับ
ค่ะ
ได้หลักสูตรช่างตรวจเช็คระยะรถยนต์นะคะแล้วก็ผู้ประกอบอาหารไทยสี่ภาคนะคะรวมถึงช่างเชื่อมอาร์คโลหะด้วยมือซึ่งช่างเชื่อมเนี่ยต้องต้องเน้นว่าขอเป็นอายุสิบแปดขึ้นไปเนื่องจากมี
อา ครับ
ค่ะ
กฎหมายในเรื่องของความปลอดภัย
อื
อา
บังคับอายุไว้
ม
ครับ
ส่วนอีกสามหลักสูตรนะคะเป็นหลักสูตรซึ่งซึ่งทางสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเราเองเนี่ยเห็นมองเห็นว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่สามารถจะประกอบอาชีพอิสระได้ไม่ว่าจะเป็นช่างเครื่องปรับอากาศขนาดเล็ก
ค่ะ
ครับ
งานล้างแอร์นี่
อืม
อา
เห็นเลยว่า
ทั่วไปเลย
หน้าร้อนนี่แย่งแย่งตัวช่างเลยนะคะ
ใช่แล้วก็คิวกว่าจะได้อา
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็เป็นหลักสูตรช่างซ่อมบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นยอดฮิตตามวัยของน้องซึ่งมีความสนใจ
ค่ะ อืม
คืออย่างน้อยให้เขาได้เข้ามาฝึกสักหลักสูตรหนึ่งส่วนหลักสูตรสุดท้ายนี่เป็นหลักสูตรช่างทำมุ้งลวดประตูหน้าต่างอลูมิเนียมอาชีพอิสระเครื่องมือก็ไม่เยอะแล้วก็รายได้
ครับ อืม
ค่ะ
ดีด้วยนะคะเราก็เสนอเจ็ดหลักสูตรนี้เข้าไปในที่ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนซึ่งคณะกรรมการขับเคลื่อนที่ผ่านมาประชุมวันที่เจ็ดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านภูสิทธิ์สมจิตท่านกรุณามาเป็นประธานให้
ครับ ครับ อา
รวมถึงครั้งนี้ท่านเชิญในอำเภอทั้งเก้าอำเภอของเราเนี่ยเข้ามาด้วยค่ะว่า
ครับ ครับ
มาช่วยกันดูซิว่าน้องๆที่ไม่เรียนต่อเนี่ยน้องไปอยู่ที่ไหนเราลองไปเชิญชวนน้องมาไหมทำไมผู้ปกครองเอ่อจะผู้ปกครองมีความเดือดร้อนอะไรไหมถ้าเดือดร้อนเรามีพมจ.
ค่ะ
อา
อื
จังหวัดเราเข้าไป
ๆ ๆ
ม
ช่วยในครอบครัวด้วย
ๆคือถือว่าเป็นเป็นโครงการที่เราพัฒนาแบบยั่งยืนดีกว่าเนาะเพราะที่
ค่ะ
อืม
ผ่านมาเนี่ยบางทีเราเจอเด็กที่ด้อยโอกาส เราอาจจะ ที่ ที่เคยเห็นที่ผ่านมาอาจจะแบบช่วยในเรื่องของทุนเบื้องต้น
ทุนการศึกษ
อ่า
อะไร
า
คือ
ต่าง
ใดๆ
คือเหมือนให้แล้วก็
ๆแต่เราก็ไม่รู้ว่าทุนที่ให้ไปเนี่ยน้องเขาจะเอาไปพัฒนาตัวเขาเองอย่างไรบ้างนะครับ
ไปนะ อืม
อืม
แต่ครั้งนี้เองเนี่ยโครงการนี้จะเป็นการพัฒนาเพื่อความยั่งยืน เขาจะมีทักษะที่ติดตัวไว้ อย่างนี้เองครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะก็คืออายุสิบห้าปีขึ้นไปนะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็จบการศึกษาภาคบังคับนะคะแล้วก็น้องต้องมีความสนใจที่จะฝึกในกรณีที่เป็นช่างเชื่อมเนี่ยต้องต้องอายุสิบแปดปีจริงๆ
อา ครับ
ค่ะ
แล้วโครงการนี้ท่านผู้ตรวจการแผ่นดินท่านให้ขยายอายุตั้งแต่สิบห้าถึงยี่สิบห้าปีเลยนะคะ
ครับ
คนที่จบไปก่อนปีก่อนๆแล้วเนี่ยก็ยังสามารถกลับเข้ามาได้นะคะต้องต้องคุยนิดนึงว่าปีที่ผ่านมายี่สิบคนที่จบไปของเราเนี่ยน้องมีงานทำทั้งหมดนะคะ
โอ
อ้อ
บางส่วน้ก็เป็นอาชีพอิสระบางส่วนก็ทำงานแบบมีนายจ้างนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็คือสิ่งที่เป็นตัวยืนยันว่าถ้าน้องเข้ามาฝึกแล้วเนี่ยเรามีสภาอุตสาหกรรมหอการค้าพิษณุโลกเป็นคนมาสนับสนุนเรื่องการ
ครับๆอา
อื
ฝึกงานเรื่อง
ม
ครับ
เรื่องการรับน้องเข้าทำงานด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีเราร่วมกับหลาย เครือข่ายเนาะ
เป็นค่ะ
ค่ะ
ในหน่วยงานภาครัฐ
ทั้งจังทั้งทั้งหมดเลยค่ะบูรณาการกันค่ะ
อบรมแล้วมีทักษะแล้วงานก็มีรองรับด้วย
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วแบบน้องๆที่เขามาอบรมแล้ว อยากจะมีบ้านอยู่แล้ว ติดถนนเลย อยากที่จะแบบเปิดร้านเป็นของตัวเองแบบนี้ แต่น้องขาดเงินทุนแบบนี้ เรามีการดีลกับหน่วยงานอื่นๆไหมคะ
อันนี้ก็คือพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะจะเป็นหน่วยงานสนับสนุนจริงๆแล้วนะคะเอางี้โครงการเราเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือทางครูบาอาจารย์เนี่ยเริ่มตั้งแต่สำรวจน้องมาเลยค่ะ
อื ม อื
ครับ
ว่าใครจะไม่เรียน
ม
อ่าอ่า
ใครจะเข้าโครงการถ้าน้องจะเข้าโครงการน้องมา
ค่ะ
ครับ
ฝึกนั้นในระหว่างฝึกคือผู้ปกครองบางท่านมองว่าน้องจบแล้วอยากให้ช่วยงานเราเกรงว่าถ้าทางครอบครัวลำบากพมจ.ไปช่วยไหมไปดูบ้านไปดูบ้านแล้วมี
ค่ะ
มีการสนับสนุน
ครับ ครับ
ช่วยเหลือ
ครับ
ทางบ้านเพื่อที่
ครับ
ค่ะ
จะได้มีเวลาให้น้องได้มาฝึกใน
อืม
สองเดือนบวกฝึกงานอีกหนึ่งเดือนซึ่งในช่วงสองเดือนที่อยู่กับเราเนี่ยน้ำไฟฟรีหอพักฟรีเรามีอาหารเลี้ยงสามมื้อด้วยค่ะ
ครับ อ๋อ นี่ไงที่อยากจะถาม เพราะว่าหลายคนเนี่ยกังวลนะฮะว่า
อืม เสียค่าใช้จ่ายไหมเนาะ
ถ้าเกิดบางคนอยู่ต่างอำเภออย่างที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นะว่า
ใช่ค่ะมาได้เลย
อ่าท่านผู้ว่าเนี่ยให้นายอำเภอมาดูแลสำรวจด้วยแต่กลัวไง
ค่ะ
กลัวว่าถ้าเกิดอยู่ต่างอำเภอไหนจะค่าเดินทางต้องเที่ยวมาไหมอะไรมาโอ๊ยเรามีพร้อมรองรับเลยใช่ไหมฮะ
ก็ทางอำเภอทางท้องถิ่นนะคะเป็นเป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนชุดนี้ทั้งหมด
อ่า
ท้องถิ่นก็พร้อมที่จะเอาน้องมามาดูงานพา
อืม
ครับครับ
น้องมาส่งเข้าฝึกหรือ
อ่า
ค่ะ
ว่าจะมารับน้องกลับอะไรอย่างเงี้ยคือทุกหน่วยพร้อมที่จะช่วยเพียงแต่ว่าตอนนี้เอ่ออยากจะขอที่ผู้ปกครองนั่นแหละว่า
ครับ
ท่านต้องให้โอกาสน้องสักสามเดือนก็แล้วกันเพื่อที่จะ
ค่ะ
ครับ
ไปมีฝีมือสักหน่อยนึงค่ะ
ทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่ะ
อ๋อโหดีนะ และแบบนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจครับ
<chuckles>
หรือว่าจะเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ต่อเนี่ย เขาสามารถจะมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม มาติดต่อมาสมัครที่ไหนอย่างไรกันได้บ้างครับ
ค่ะก็หน่วยงานหลักของเราเลยนะคะก็คือสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเก้าพิษณุโลกนะคะ
ครับ
ค่ะ
รวมทั้งห้าเสือกระทรวงแรงงานของเราก็จะร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าบางทีถ้าไปไม่สถาบันไม่สะดวกนะคะที่ศาลากลางเราก็มีทั้งจัดหางานทั้งแรงงานจังหวัดนะคะรวมถึงประกันสังคม
ค่ะ อืม
อืม
สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานทุกหน่วยพร้อมที่จะให้คำแนะนำ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็พอถึงเวลาน้องก็ค่อยจะเข้าไปรายงานตัวคือสามารถที่จะไปสอบถามได้จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานทั้งหมดเลยค่ะ
ครับครับครับอ่ะทิ้งท้ายแล้วครับ ให้ท่านได้เชิญชวนและกันฮะคุณผู้ชมครับที่รับชมรายการของเราอยู่ณขณะนี้เนี่ยให้เข้ามาร่วมโครงการดีๆแบบนี้เชิญได้เลยครับ
ค่ะก็ต้องขออนุญาตเชิญชวนท่านผู้ปกครองนะคะถึงแม้ว่าน้องจบมสามแล้วรัฐบาลไม่ได้บังคับให้เรียนต่อนะคะแต่ว่าการที่น้องเข้าตลาดแรงงานแบบไม่มีทักษะทำให้น้องกลายเป็นแรงงานที่เหมือนแบบไม่ไม่ได้รับการพิจารณาค่าจ้างที่สูงขึ้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ทางผู้ปกครองเองเนี่ยในช่วง สองสาม เดือนเนี่ยขอโอกาสให้น้องเพราะว่าในปีที่ผ่านมามีน้องหลายๆคนที่จะมาฝึกแล้วยังผู้ปกครองยังไม่ไม่ให้มานะคะก็ส่วนตัวน้องๆเองนะคะก็ต้องต้องให้โอกาสตัวเองนะคะในสามเดือนที่ฝึกเนี่ยนะคะสองเดือนอยู่กับเราอีกเดือนหนึ่งอยู่ในสถานประกอบกิจการแล้วก็ มี เวลาทำงานฝึกจบแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้งานสูงมากเพราะว่าน้องๆมีวินัยเราฝึกให้น้อง
ค่ะ
มีการอบมีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ถูกต้องตามหลักนะคะมีความปลอดภัยในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อยากจะบอกว่าถ้าผู้ปกครอง ให้โอกาสตรงนี้น้องๆก็จะได้มีโอกาสด้วยนะคะเราอยากฝาก ไปถึงผู้ปกครองที่ที่เน้นๆที่สุดเพราะว่าในปีที่ผ่านมา ท่านเป็นกลไกสำคัญนะคะใน
อืมอืมอืม
ค่ะ
การที่จะทำให้ ลูกๆของท่านได้เข้าสู่ตลาดแรงงานแบบมีโอกาสมากขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
แน่นอนครับว่าโครงการนี้นอกจากจะเป็นการพัฒนาฝีมือแรงงานของน้องๆเองเนี่ยให้มีทักษะมากยิ่งขึ้นแล้ว การมาอบรมนี้กินอยู่ฟรี
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการเรียนเนี่ยก็ฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
นะฮะ แถมจบไปแล้วมีโอกาสได้ทำงานต่อมีเงินเดือนเนี่ยสูงมากๆ
ก็สำนักงานจัดหางานจังหวัดเตรียมตำแหน่งงานรอรับน้องกลุ่มนี้ไว้ด้วยค่ะ
เอาเป็นว่ามาเรียนเนี่ยโอ้โหเกินครึ่งอ่ะ
อืม มีแต่ได้กับได้
ผู้ผู้ใหญ่ทุกคนพร้อม
อย่างอย่างอย่างหลักสูตรที่ผ่านมาที่ท่านบอกว่าคือทุกคนก็มีงานทำหมดเลย
ค่ะมีงานทำทั้งยี่สิบคนที่จบไปค่ะ
อ่านะฮะอย่างไรก็เชิญชวนแล้วกันครับก็ติดต่อกันได้นะฮะที่ทางด้านของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเก้าพิษณุโลกวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างมากเลยครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันที่จังหวัดพิจิตรนะฮะจะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ